ถ้าได้เจอกันมันก็จะเป็นกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบหาเวลาให้ตรงกันก็ได้หรือว่าไม่ไม่งั้นก็เวลาที่หนูว่างหนูก็ไปเจอเขาที่
อืม
สนามบอลที่
เออ อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพี่โน่อยากทำอะไรแบบใช้ชีวิตใน part วงกลมของพี่โน่ให้สุดเลยณิชาก็จะเต็มที่เหมือนกันแล้วเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราเจอกันเราก็ให้กำลังใจกันมันก็น่าจะดีกว่าแบบมีพูดอะไรให้กำลังใจกันเป็นปกติเติมใจเติมใจกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจอก็อาจจะกินข้าวอร่อยขึ้น
อืม อืม เออ
โอ้เขาโพสต์ประมาณว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะแต่ว่าแบบเออก็พยายามแบบหาเวลาอยู่มันไม่ได้
อืม
ค่ะ
เจอยังไงคะงานใครแน่นกันแน่
จริงๆก็ทั้งคู่อะค่ะเหมือนมีสิ่งที่ต้องทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม
ก็ก็จริงๆเป็นช่วงที่ต้องหาพยายามหาเวลาให้ตรงกันให้ได้
อืม
ค่ะ
อืม
ทุกอาทิตย์หรือทุกสองอาทิตย์หรือทุกเดือนหรือ
อืม
ก็คือเมื่ออืมจริงๆคือว่างเมื่อไหร่ก็จะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเดี๋ยวณิชาเองก็ต้องบินแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เจอยาวอะไรเงี้ยค่ะก็
ไง อืม อ่าอ่า อ๋อ
ก็พยายาม manage เวลาให้ให้ balance ที่สุด
อืม
ค่ะ
เออถึงขั้นแบบพี่โน่โพสต์ในไอจี
โพสต์เลย
เออ
เออว่าแบบ
เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า
เออแต่ก็คิดฮอดนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออยังไง เอ
อะไร
เออ
อ
นะ
<laughs>
เอ
<laughs> ก็ค่ะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ที่ที่ทั้งณิชาแล้วก็พี่โน่พยายาม
อ
balance เวลาให้ได้อยู่จริงๆค่ะแบบไม่เพราะว่าก็ถ้าได้เจอกันมันก็จะเป็นกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
อืม
ก็จะดี
ส่วนใหญ่คิวเราจะยากกว่าไหมเพราะเขาโพสต์งั้นดูน่าจะคิวเราน่าจะยากกว่าเขานะ
อืม
หนูว่าทั้งคู่ค่ะเหมือนแบบพี่โน่ก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากๆแล้วก็ถ่ายหนังด้วยละครก็กำลังจะเปิด
หรือพอกัน อืม อืม อืม
อืม
ต้องเวิร์กช็อปต้อง
นอนอีก
ดูแลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆทั้งคู่ค่ะแต่ก็พยายามแบบหาเวลาให้ตรงกันก็ได้หรือว่าไม่ไม่งั้นก็เวลาที่หนูว่างหนูก็ไปเจอเขาที่
อืม อืม อืม
สนามบอลที่
เออ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไปกินข้าวกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้แบบเราก็ไม่ได้น้อยใจกันใช่ไหมว่าแบบอุ๊ยเวลามันไม่ได้ตรงกันเลยอะไรเงี้ย
ไม่ตรงกันเลย
ไม่ค่ะไม่เลย
อืม
คืออยากให้ทุกคนเต็มที่กับการใช้ชีวิตมากๆเหมือนทั้งสองคนก็คุยกันแล้วว่าแบบพี่โน่อยากทำอะไรแบบใช้ชีวิตใน part วงกลมของพี่โน่ให้สุดเลยณิชาก็จะเต็มที่เหมือนกันแล้วเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราเจอกันเราก็ให้กำลังใจกันมันก็น่าจะดีกว่า
อืม
อืม
เวลาไม่มีถึงขั้นแบบไม่ได้แชตหา ไม่ได้โทรหาเลยใช่ไหมคะ?
จริงๆเป็นคนไม่ได้แชทกันเยอะอยู่แล้ว
อืม
จะแบบว่าถ้าว่างก็โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่จะไม่ได้แบบต้องพิมพ์อะไรตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากโฟกัสกับสิ่งตรงหน้ากันด้วย
อืม อ๋อ อืม
แต่ทุกวันจะต้องได้ยินเสียงปะ
อืม
อะไรนะ
ทุกวันแบบต้องได้ยิน
ทุกวันต้องได้ยินเสียง
ทำไมมันต้องทำหน้ากุ้มกิ่ม
เสียง
<laughs>
<laughs> เออ
ก็ ค่ะก็ได้ยินก็ดีมันก็เป็นกำลังใจแบบค่ะ
เออ อืม
เติมพลังเนาะ
ยกปุ๊บคิดถึงนะครับเลยไหมคะ
อันนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
ว้ายดูแย่มากเลยอ่ะ
<laughs> ก็ก็ก็มีค่ะก็แบบมีพูดอะไรให้กำลังใจกันเป็นปกติเติมใจเติมใจกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในในส่วนของการที่คุยผ่านโทรศัพท์สิ่งที่เห็นว่าอุ๊ยพี่โน่กำลังเหนื่อยในเรื่องนี้คืออะไรเหรอคะ
โอ้ถ่ายหนังเขาก็เหนื่อยนะคะ
อืม
ถ่ายหนังถ้าน่าจะเดือดมากเลยอะเหนื่อยมากอะไรเงี้ยก็รู้ว่า
อืม
ว่าแบบเหมือนใช้ร่างกายหนักด้วยตอนถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
หลายอย่างค่ะตอนงานฟุตบอลของพี่ที่เขาไปดูแลก็ก็เหนื่อยค่ะ
ห่วงเออห่วงแสดงว่าดูเหมือนเราเป็นห่วงเราเขาหลายงานมากหลายๆแบบ
ถึงครับ
part มากเลยอะ
ก็เป็นห่วงค่ะแต่ว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนแบบดูแลตัวเองดีมากร่างกายแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยก็หนูอาจจะน่าเป็นห่วงกว่าอีก
อืม
<laughs> ค่ะในทางกลับกัน
พี่ พี่โน่มีความเป็นห่วงและบอกกับเราย้ำเสมอว่าเรื่องอะไรคะ
น่าจะเรื่องการกินค่ะแบบ
การกิน
ใช่บางทีหนูทำงานเยอะๆแล้วหนูแบบเหนื่อยหนูก็จะเลือกที่จะนอนมากกว่าที่จะแบบที่จะทานข้าวเป็นมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องนั้นซะมากกว่า
อ๋อ กิน อืม ไม่ใช่ว่าความคิดถึงทำให้เรากินข้าวไม่ลงถูกไหมคะ นิดมีแหละนิดนึงอะเนาะ
อืมดูผอมลงเหมือนกัน
ก็มีไหม <laughs> คือ
<laughs> ส่งซิกกันไปกัน
ก็จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าเจอก็อาจจะกินข้าวอร่อยขึ้น
เออ เออ
เออนี่แหละ
เรียกว่างานมันดึงเราทำให้วาเลนไทน์ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะใช่ไหม
ได้แล้ว
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าวาเลนไทน์หนูก็ไปทำงานต่างจังหวัด
อืม
กลับมาวันนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ได้เจอค่ะเพราะว่าพี่โน่เขาก็ถ่ายหนังเสร็จเขาก็กลับมาเจอแล้วก็กลับไปถ่ายหนังต่อ
อืม อ๋อเหรอ
ค่ะก็ต้องขอบคุณที่เขา
เขา
เขาแบบมาใช่ค่ะ
วิ่งงานมาหาเลยใช่ไหมไปฉลองกันที่ไหนยังไงบ้างคะณิชา
ไม่ได้ฉลองเลยค่ะก็เจอกันที่บ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็พี่เขากลับไปทำงานก็แยกย้าย
อืมแต่สิ่งที่หวานกว่านั้นคือการโพสต์รูปลงใช่ไหมคะทีเลิฟเอ็นหรือเปล่า
ใช่ อ๋อค่ะ <laughs> ก็ก็น่ารักดีค่ะก็ก็ค่ะ
<laughs> อืม อืมตอนนั้นเราเรารู้ไหมคะว่าพี่เขาจะโพสต์รูปนี้ลงแล้วก็สัญลักษณ์คือการกอดกัน
ไม่รู้ค่ะ
support กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยเพราะว่าจริงๆวันนั้นไม่มีรูปจะให้โพสต์ด้วยค่ะแบบคือรูปเก่าๆก็ลงไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะเราเป็นคนเหมือนแบบถ้าถ้าเจอกันก็จะถ่ายรูปกันน้อยมากเลยอ่ะก็จะแบบว่าใช้เวลาตรงหน้าให้ให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลืมถ่ายรูปบ้างก็ไม่มีรูปลงแต่ว่าก็
เออ อืม อืม
วันนั้นของของหนูหนูก็เลยแบบเอ้ยขอถ่ายรูปก่อนออกบ้านจื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงอะไร
อา ได้ถามพี่โน่ไหมคะว่ารูปนั้นมีความหมายยังไงบ้าง
อุ้ยไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามเลยใช่ไหม แต่ว่าเพราะมัน
ใช่
มันอิ่มความหมายไปแล้วเลยไม่ต้องถาม
ใช่เรารู้กันไม่ต้องพูดนะ
เออ
เฮ้ย
คนโสดตายแล้ว
พอแล้ว
เขาไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมเพราะคอมเมนต์ก็แซว
ไม่ได้อ่าน โอ้ยไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
คน อืม
ค่ะ